สวัสดีครับพี่น้องตอนนี้เดินทางมาฮอด โดม บ้านพักสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตอนนี้สิเดินทางครับ กับรถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดนะพี่น้อง ทางพุ่นก็สิเป็นทีมงานปาอำนาจครับกำลังลุยกันกับฉากใหม่ เตรียมพร้อมที่จะไลฟ์สดนะครับ เพื่อที่ออกงานนำ ฝากพี่น้องติดตามช่องเลยนะครับ จักกริช เต้ยสะเดิด ลำเพลิน Official นะครับ ช่องใหม่ มีโอกาสได้มาร่วมงานกับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ร่วมงานกับรถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิด นี่ก็สิพากันออกงานแล้วครับ standby เรียบร้อยนะครับรถแห่ รอจัดเลย เก็บของ มาหมดไปครับ มู่นั่นสิไปเลยป่ะ เขางานเองกันป่ะ พวกนักร้องเขางานเองกันป่ะ เขาไปก่อนนี่เนาะ โอเค เดินทางครับวันนี้ โอ้โอ้โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ โอเคเปิดประตูให้หน่อย เปิดประตูให้นะ โอ้วันพูดในนางหนีจาดิ่ง ขอโทษครับแก้วเฮียแก้วเฮียแก้วเฮีย
เอาไปทั้งมิติ หัวนะบ่
สวัสดีครับจานักดนตรีทุกท่านครับผม
สวัสดี
สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาสิไปไสอาจารย์
เดี๋ยวสิเฮ็ดหาอั่งเปาอยู่
ไปคอละคือครับมื้อนี้
อิหยังคอละคือ
โอ้ บอระบือครับ
เรียนจบ ป.ใดคืออ่านคอละคือ
โอ้
บ่ไม่ มันเห็นคือขอไข่นะ
โอ้ ที่
ขอละคือนะ
บ่ไม่จ้อย
เดี๋ยวไปฮอดสิโทรหาอั่งเปาดอกคันนั้นกัน
ครับ
สาธุ
ออกเดินทางแล้วครับ เจอกันหน้างานครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องจักริด เต้ยสะเดิด ลำเพลิน Official รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดครับ พ้อกันหน้างานครับผม คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ